คุณฟรุ่งบอกว่าผมชอบช่องนี้เพราะหลายประโยค เช่น ถ้าเงินยังไม่พอกินจะดิ้นรนใช้หนี้ทำไม แล้วผมพูดงั้นเหรอ <laughs> เป็นหนี้ไม่ทำให้ตายหรอก จะฆ่าตัวตายทำไม อันนี้จริงแท้ วันนี้ผมก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็โทรมาบอกพี่ผมไม่ไหวแล้ว ผมท้อแท้มากเลยชีวิตนู่นนี่นั่นนะ เขาก็ว่าเขาไปนะ ผมบอกเอ้ย เป็นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดคุณจ่ายหนี้ไม่ได้ สมมตินะ ผ่อนคอนโดอยู่อ่ะ จ่ายหนี้ไม่ได้ ก็ให้มันยึดคอนโดไป ก็แค่นั้นเองยึดคอนโดไปคุณก็ยังไปเช่าคอนโดอยู่ได้นี่ ตอนนี้คุณก็ยังมีเงินเดือนมีงานทำอยู่ คุณจะไปกลัวอะไรอ่ะ ผมก็เลยบอกเขาไป เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดที่เราทำไว้ด้วยนะ เพราะที่ผ่านมาที่คุณเป็นหนี้เป็นสินเยอะขนาดนี้ เพราะคุณไปกู้โดยที่คุณไม่ยั้งคิดอะไรเลย ต้องยอมรับความผิดพลาด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจเขาไป ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะ แต่ผมแค่บอกว่าการที่เราเป็นหนี้อ่ะ เราต้องอยู่ให้ได้อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านมาได้เองอ่ะหลายคนจะถามว่าแล้วผ่านมาได้ไง ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ตอบไม่ได้ ผมก็ผ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละ อึดเข้าไว้อะครับ เอาง่ายๆ อึดเข้าไว้ คุณนิชาบอกว่าหนี้ควรโปะเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ อันนี้หมายถึงหนี้บ้านหรือเปล่าครับ โอเค ถ้าผมเดานะ ก็คงจะถามว่าหนี้บ้านนั่นแหละ หนี้บ้านจะโปะเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ดี มันไม่มีข้อจำกัดความหรอก เอาเป็นว่านะ ผมพูดแบบตรงไปตรงมาเลย สมมุติว่าคุณนิชาผ่อนบ้านอยู่เดือนละหมื่น บางคนบอกว่าโปะไปเลย 10% ของค่างวด ก็เป็นเดือนละ 11,000 นะ บางคนก็ 10% 5% 20% ถ้าจะให้ดีอ่ะ มันก็โปะไปเยอะๆนั่นแหละครับ <laughs> มันเป็นตัวเลขที่ตอบง่ายมากเลย แต่ว่าคุณนิชาต้องดูว่าแต่ละธนาคารเขาเรียกว่าเขาไม่ให้เราจ่ายเกินหรือเปล่า แต่สมมุติว่าธนาคารที่คุณนิชาผ่อนอยู่แล้วถามผมว่าโปะได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สมมุติธนาคารที่คุณผ่อนอยู่เขาไม่มีกำหนดว่าคุณจะต้องโปะได้เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้นะ ห้ามโปะเกิน 2-3 เท่านะ เช่นผ่อนเดือนละหมื่นเนี่ย ห้ามโปะเกิน 30,000 หรือห้ามโปะเกิน 20,000 สมมติคุณนิชาผ่อนธนาคารแล้วเขาห้ามโปะเกิน 20,000 แล้วกันนะ สมมติเขาห้ามโปะเกิน 20,000 คือ 1 เท่าตัว เราผ่อนเดือนละหมื่นนะ คำถามคือต้องโปะควรโปะเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ดี ตอบง่ายๆเลยครับ ก็โปะเยอะที่สุดเท่าที่คุณมีอ่ะ <laughs> แค่นั้นเอง ไม่เห็นจะต้องมี คือเอาง่ายๆนะ สมมติคุณนิชาผ่อนบ้านกับเพื่อนนะ คุณนิชามีเพื่อนอยู่คนนึง เพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง ซื้อบ้านราคาเดียวกัน ผ่อนเป็นหนี้แบงค์เท่ากัน กู้แบงค์เดียวกัน กู้แบงค์เดียวกัน ผ่อนค่างวดเท่ากัน เป็นหนี้เท่ากัน ดอกเบี้ยเท่ากัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ผ่อนเดือนละหมื่น คุณนิชาผ่อนเดือนละ 11,000 ไปเรื่อยๆนะครับ ผ่อนเดือนละ 11,000 ไปเรื่อยๆ คือพูดง่ายโปะแค่ 10% น่ะ แต่เพื่อนคุณนิชาผ่อนเดือนละ 12,000 พูดง่ายคือโปะ 20% น่ะ เนี่ยโปะผ่อนไปเรื่อยแบบเนี้ย คุณเดือนละ 11,000 เพื่อนคุณเดือนละ 2แล้วสุดท้ายคุณว่าใครมันหมดหนี้ก่อนกันล่ะก็ต้องเป็นเพื่อนคุณนิชาหมดหนี้ก่อนแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่เห็นจะต้องผมไม่ได้ว่าคุณนิชานะผมไม่ได้ว่านะต้องขออภัยผมก็เห็นบางช่องเขาแบบนู่นนี่อู้ตื่นเต้นดีใจอู้สุดยอดเลย มันโปะบ้านขนาดนี้ดอกเบี้ยมันลงไปขนาดนี้เลยเหรออู้เงินต้นมันตื่นเต้นทำไมวะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติเปล่าวะ ก็คือโปะไปเยอะมันก็หมดหนี้เร็วแค่นั้นเองมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่าอยากโปะเท่าไหร่ก็โปะไปเถอะครับ นะอยากโปะเท่าไหร่ก็โปะไปเถอะเท่าที่เรามีแต่ว่า ในหลักเกณฑ์ของผมอะคือหนี้บ้านอะมันเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำ นะครับแล้วก็มันถือว่าเป็นหนี้ที่เรียกว่าเป็นหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณนิชาลองนึกภาพดูนะ คุณนิชาผ่อนบ้านไปเรื่อยๆผ่านไป5ปี10ปีบ้านมันมีมูลค่าสูงขึ้นไงถูกไหมครับบ้านมีมูลค่าสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโปะบ้านเอาเท่าที่ไหวอ่ะนะครับเอาเท่าที่ไหวแต่ว่าถ้าเรายังมีหนี้อยู่นะผมแนะนำนะถ้าเรายังมีหนี้บ้านอยู่มีหนี้บัตรอยู่มีหนี้อะไรอยู่นะ ผมแนะนำว่าคุณเน้นไปเล่นไปเอาหนี้บัตรให้จบก่อนดีกว่า นะหนี้บัตรพูดง่ายหนี้ดอกเบี้ยแพงๆอ่ะหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลอ่ะเอาให้จบเอาให้ไม่มีหนี้เลยอ่ะนะแล้วก็ถ้าปิดหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลได้แล้วขอความกรุณายกเลิกไปเลยครับ ยกเลิกเลยเชื่อผมคือถ้าจะมีเก็บไว้เฉพาะหนี้ที่มันเป็นบัตรกดเงินสดเท่านั้นน่ะแล้วก็อย่าพก นะเก็บใส่เก๊ะไว้เลย นะเอาไว้แบบเดือดร้อนจริงๆค่อยเปิดเก๊ะเอามาไปกดนะอย่างผมเนี่ยก็มีบัตรกดเงินสดอยู่ 2-3 ใบนะไม่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยไม่เอามากดเลยซึ่งไม่เดือดร้อนมาหลายปีแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้กดเอามาใช้มาหลายปีแล้วจนลืมรหัสไปแล้วเนี่ย นะครับ เป็นอย่างนั้นสมมุติเรามีผ่อนบ้านแล้วก็มีหนี้บัตรหนี้สินเชื่อบุคคลนะอ่ะคุณควรปิดหนี้บัตรกับสินเชื่อบุคคลให้จบก่อน แล้วเก็บบัตรเอาไว้ดีๆนะแล้วบัตรเครดิตถ้ามีเกิน3ใบใบที่4 5 6 7 8นี่เลิกไปเลยครับเก็บไว้แค่3ใบพอนะแล้วก็สินเชื่อบุคคลอย่าไปกู้บัตรกดเงินสดเก็บเอาไว้อย่าพกนะพอเราปิดหนี้บัตรเครดิตปิดหนี้สินเชื่อบุคคลเสร็จแล้วก็จะเหลือแต่หนี้บ้านเราถูกไหมอ่ะทีนี้เราเริ่มเก็บตังค์แล้วนะแล้วก็สูตรฝรั่งอะครับเก็บตังค์ให้ได้สัก12เท่าของค่าใช้จ่าย ของคุณน่ะต่อเดือนน่ะคุณนิชามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ สมมติมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 30,000 คุณต้องเก็บให้ได้12เท่าของ 30,000 คือ 360,000 พอคุณเก็บเงินได้ 360,000 เสร็จแล้วอ่ะตรงนั้นน่ะ นะคุณก็มาเริ่มมุมานะการค่อยโปะบ้านก็ได้นะคือบ้านไม่ต้องรีบหรอกเพราะดอกเบี้ยมันถูก จริงๆเพราะว่า คือบ้านบางหลังอ่ะถ้าเกิดคุณไปซื้อบ้านในทำเลที่ดีอ่ะ มูลค่าบ้านมันขึ้นสูงกว่าไอ้ดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียนะเช่นสมมุติว่าคุณซื้อบ้านราคา5ล้านบาทแถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่สมมุตินะครับซื้อบ้าน5ล้านบาทกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่แล้วคุณผ่อนแบงก์ดอกเบี้ยเดือนเฉลี่ยประมาณ 5% แล้วกัน 5% คุณลองคำนวณดูนะ 5% มูลค่าบ้านคุณ5ล้านบาทนะดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียแบงก์ 5% ก็คือ 5,250,000 บาทถูกป่ะถูกไหมดอกเบี้ย2ปีละ 250,000 สักผ่านไปสัก4ปี4ปีเนี่ยดอกเบี้ยคุณกินไปประมาณล้านนึงแต่บ้านคุณเนี่ย4ปีดอกเบี้ยมันตกไอ้มูลค่าบ้านมันอาจจะมากกว่าล้านนึงก็ได้นะ นะเพราะว่าคือราคาเขาเรียกว่า capital gain มันสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่คุณเสียดอกเบี้ยบ้านเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบโปะแต่ถ้าถามผมว่าถ้าจะโปะบ้านเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ดีก็อย่างที่ผมบอกอะ <laughs> คุณโปะเยอะมันก็หมดหนี้มันก็หมดหนี้เร็วอะครับมันไม่มีสูตรอะเอาจริงๆมันไม่มีสูตรคุณมีเยอะคุณก็โปะเยอะแต่ว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดเราโปะแบบสม่ำเสมอไม่ใช่แบบ 5-6 เดือนจ่ายทีก้อนหนึ่ง 5-6 เดือนจ่ายทีก้อนหนึ่งอันเนี้ยมันจะสู้แบบโปะเป็นรายเดือนไม่ได้โปะเป็นรายเดือนมันจะหมดเร็วกว่านะครับยกตัวอย่างเช่น คุณจะโปะบ้านเดือนละพันใช่ไหมปีหนึ่ง12 เดือนก็คือ 12,000 ใช่ไหม คุณโปะเดือนละพัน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 ทุกเดือนดีกว่าคุณโปะตอนสิ้นปี 12,000 อ่ะ แค่นั้นแหละสูตรมันก็มีแค่นั้นแหละสวัสดีครับนี่ระบบทำไงดีครับนี่นอกระบบทำยังไงดี ก็ ถ้าให้แนะนำก็ไม่ต้องมาจ่ายเลยครับไม่ต้องจ่ายกล้าเปล่าล่ะ <laughs> นอกระบบต้องถามว่านอกระบบแบบไหนนอกระบบญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าญาติพี่น้องควรจะจ่ายไม่งั้นเขามาด่าคุณแน่ <laughs> พ่อแม่คุณต้องซวยแน่นะครับ ก็นี่นอกระบบทำไงดีถ้าเป็นนอกระบบแบบพวกหมวกกันน็อกนะผมบอกแนะนำไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับแจ้งความเลย <laughs> แต่คุณต้องใช้หนี้มันนะใช้หนี้มันสมมติคุณเอามันมา 50,000 คุณก็โอ้กูจ่ายไปแล้วตั้ง 20,000 เนี่ยอีก 30,000 เดี๋ยวจ่ายคืนให้หมดเลยแล้วดอกเบี้ยคิดตามดอกเบี้ย กฎหมายกำหนดนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่า ไปยืมเงินเข้ามาแล้วไปแจ้งความว่ามันคิดดอกเบี้ยเกินกำหนดแล้วไม่จ่ายอะไรเขาเลยอันนี้ไม่ได้นะครับยังไงคุณก็ต้องจ่ายคืนเขานะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยต้องมาคิดตามกฎหมายกำหนดคุณพุ่งว่าโปะไป อะไรเนี่ยผ่อนไปโปะไปโปะปีละครั้งโปะเป็นก้อนใหญ่10ปีหมดหนี้บ้านเลยอ๋อ จริงๆเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดนะจริงๆถ้าเราโปะแบบ ทุกเดือนทุกเดือนน่ะจะดีกว่ามันจะหมดหนี้เร็วกว่าคุณนากาชิมะบอกว่าดอกเบี้ยบ้านช่วงนี้เฉลี่ย3ปีควรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เพิ่งอ่านข่าวไปครับมันก็อยู่ที่ประมาณ 2.9 หรือบางแบงก์อาจจะ3ผมว่าไม่เกิน 3.5 ครับกำลังดีครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ ไม่เกิน 3.5 ก็ถือว่าไม่แพงต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าผมไม่มีผมเคยผ่อนบ้านอยู่เหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยมีบ้านชื่อตัวมีบ้านชื่อตัวเองไหมมีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีประสบการณ์ผ่อนบ้านเพราะว่าผมผ่อนแป๊บนึงผมก็ขายแล้วไง <laughs> ขายได้กำไรผมก็ขายไปแล้ว <clears throat> เลยไม่ค่อยมีประสบการณ์ว่ามันหมดเร็วหมดช้าเพราะผมขายปุ๊บผมโปะเลยไงคุณอ้วนบอกว่าธนาคารไหนรับโฉนดบ้างคะจะต้องการใช้เงินค่ะไม่น่าจะมีอะครับไม่น่าจะมีเพราะว่าธนาคารมันคือแบบคุณอ้วนแบบมีโฉนดอยู่ใบนึงเนี่ยอยากได้เงินมาสักก้อนนึงใช้ไม่มีธนาคารไหนให้หรอกแบบนั้นไม่น่าจะมีนะ ต้องคือถ้าเกิดอยู่ดีเอาโฉนดไปเข้าแล้วเพื่อขอเงินมันต้องมีโปรเจกต์ไปคุยกับเขาอะต้องถามว่าคุณอ้วนทำธุรกิจอะไรคุณอ้วนจะกู้ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นธนาคารมันไม่ใช่มันเรื่องมากอย่างเงี้ยนะมันเรื่องมากไลน์มาคุยกับผมได้นะใช้เงินอะไรเท่าไหร่ ไลน์คุยกับผมได้โฉนดที่ไหน ไลน์มาคุยกับผมนะครับ @Antonio นะฮะเดี๋ยวผมดูให้ได้ครับคุณพรุ่งบอกว่าถ้าไม่ฟุ่มเฟือยหมดหนี้ไวหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันค่าน้ำค่าไฟค่าเล่าเรียนเทอมค่าเทอมลูกอันนี้ก็เหนื่อยแล้วถ้าสุรุ่ยสุร่ายไม่รอดหรอกครับคุณ STC บอกว่าสมมุติลูกหนี้เช่าที่ราชพัสดุเจ้าหนี้สามารถฟ้องลูกหนี้ให้ขายสิทธิเช่าที่ดินเพื่อมาใช้หนี้ได้ไหมครับ เพราะคดีว่าสิทธิเช่าคือทรัพย์สินอีกอย่างได้ครับ สิทธิการเช่าแต่ว่ามันก็ต้องไปอันนี้การส่วนใหญ่เนี่ยบางที่เขาเอาสิทธิการเช่าเป็นไอ้นี้ได้เลยครับเป็นหลักประกันอย่างเวลาในห้างอะครับห้างสรรพสินค้าเนี่ย สมัยก่อนผมรู้สมัยนี้มีป่ะนะสมัยก่อนเนี้ยคุณจะไปเช่าเซ็นทรัลเวิลด์เงี้ยนะคุณเช่าพื้นที่เซ็นทรัลเวิลด์500ตารางเมตรนะสิทธิการเช่าที่คุณเช่ากับเซ็นทรัลเวิลด์นั้นน่ะ เอามาเป็นหลักประกันได้ครับ พอถึงเวลาเขาก็ยึดสิทธิการเช่านั้นแต่ว่าถ้าแบบว่าไปฟ้องเอาสิทธิการเช่าก็น่าจะได้แหละครับก็น่าจะได้แหละครับแต่ไม่เคยเจอนะผมเคยเจอแต่ว่า เอาสิทธิการเช่ามาเซ็นเป็นหลักประกันเซ็นเป็นหลักประกันด้วยสิทธิการเช่าตั้งแต่แรกแต่ว่าในหลักการมันน่าจะได้นะน่าจะได้ คิดว่าได้ครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ทนาย <laughs> นะผมไม่ใช่ทนายความนะครับ Home Shop 24 ชั่วโมงบอกว่าสวัสดีค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะผู้ค้ำเห็นว่าผู้กู้ไม่สามารถส่งหนี้ได้แล้วผู้ค้ำมีทรัพย์สินบ้านและที่ดินคำถามคือ ถ้าเราถ่ายโอนโดยการจำนองหรือขายไปก่อนมีการบังคับคดีได้ไหมคะแต่ว่าผู้ค้ำยังอยู่บ้านนี้ได้ทำไมไม่ได้อะก็ถ้าเกิดคนกู้ดูแล้วมันไม่รอดแน่ใช่ไหมแล้วมันยังไม่โดน notice เนี่ยคุณยังไม่โดน notice เพราะว่าเวลาเขา notice เขาจะ notice ทั้ง ลูกหนี้และผู้ค้ำด้วยอ่ะ นะคุณก็เอาออกได้เลยมันเอาออกได้อยู่แล้วมันเอาออกได้อยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกตราบใดที่ลูกหนี้ยังไม่โดน notice หรือคุณยังไม่โดน notice หรือโดนฟ้องอ่ะก็เอาออกได้หมดถ้าออกไม่ได้ก็ตายดิฮะ นึกภาพออกไหมนึกภาพดูนะสมมติญาติพี่น้องเราเนี่ยมีอยู่คนนึงเนี่ยเป็นแบบรวยเป็นคนรวยทุกคนที่มีญาติพี่น้องจะต้องมีคนสองคนในกลุ่มญาติพี่น้องเราจะเป็นคนรวยอ่ะสมมตินะอาแปะอาเจกคนนี้แล้วกันอาเจกคนนี้รวยอ่ะนะครับมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าผมเนี่ยเป็นหลานแกนะแล้วผมก็จะไปกู้แบงค์ นะ ทีนี้ จะไปยืมเงินอาเจกอาเจกเขาคงไม่ให้ยืมอ่ะอาเจกบอกมึงก็ไปกู้แบงค์ดิเดี๋ยวกูเซ็นค้ำให้นะ แล้วก็ไปกู้ธนาคารนะครับไปกู้เงินธนาคารแล้วธนาคารรู้จักอาเจกผมนี่เจกโอ้ขาใหญ่นะทรัพย์สินเยอะรวยมาค้ำประกันให้หลานก็ผมก็กู้เงินไปอาเจกค้ำให้ก็ทำธุรกิจไปนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยเอาเป็นว่าอาเจกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วกันในระหว่างนั้นอาเจกเขาก็ทำธุรกิจเขามีอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่แปลงนั้นขายที่แปลงนี้ของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับสมมตินะแล้วพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็ขายที่ไปอยู่แปลงหนึ่ง นะก่อนที่ผมจะโดนโนติสและโดนฟ้องผมถามว่าอาเจกผมซวยไหมไม่เกี่ยวนะ มันไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่งั้นคนก็ผู้ค้ำเขาก็ซวยดิไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้าผมโดน notice แล้วนะครับแล้วก็พอมี notice เนี่ยเวลามี notice เนี่ยคือจดหมายบอกเลิกสัญญาเนี่ยมันจะส่งไปหาผู้กู้และผู้ค้ำเนี่ยแบบเนี้ยถ้าอาเจกเนี่ยมีเป็นผู้ค้ำเนี่ยแล้วนะครับแล้ว โดน notice เนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหานะถ้าขายทรัพย์สินออกแต่ความคิดเห็นผมนะอันนี้ผมยังไม่ได้ปรึกษาทนายนะผมว่าถ้าในฐานะผู้ค้ำน่ะถ้าเขามีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะเนี่ยนะเขาขายออกบางแปลงเนี่ยก็ไม่ผิดหรอก จริงๆ <laughs> ถ้าฟ้องว่าฉ้อโกงช่วงนี้ก็ต้องไปสู้กันนะครับก็ต้องไปสู้กันแต่ว่า ในกรณีของ คุณโฮมช็อป24ชั่วโมงเนี่ยนะขายไปก่อนเลยครับได้ไม่มีปัญหาหรอกครับไม่มีปัญหาหรอกครับบอกได้เลยไม่ต้องกลัวเลยครับขายไปเลยครับเพราะว่า1ผู้กู้คือลูกหนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เสียแต่แค่ออกอาการนะครับช่องโฮมช็อป24ชั่วโมงว่าผู้กู้โดนศาลสั่งให้จ่ายเป็นเดือนแต่ไม่จ่ายมานานแล้วก็เลยกลัวจะตกถึงผู้ค้ำค่ะ แล้วถ้าขายหรือจำนองแต่อยู่บ้านนี้อย่างนี้จะเป็นไรไหมคะก็คือถ้าเกิดไปทำยอมที่ศาลแล้วอ่ะก็ ผมว่านะถ้าดูแล้วอาการไม่ดีก็ผู้ค้ำก็ขายไปเหอะ <laughs> ไปวัดดวงเอาเพราะว่าในหลักการเนี่ยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องจ่ายไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเจ้าหนี้ต้องเล่นผู้กู้ก่อนถึงจะมาเล่นผู้ค้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราดูทางหนีทีไล่แล้วไม่ work แล้วก็ ขายไปเลยครับทำขายบ้านแต่ทำให้มันเนียนๆนะคุณต้องทำให้มันเนียนๆเดี๋ยวผมไม่พูดในตรงนี้แล้วกันคุณต้องทำขายบ้านออกให้มันเนียนๆ พอถึงเวลาเนี่ยนะครับเขา เรียกว่าพอถึงเวลาเขาก็จะถ้าเกิดเขาคิดว่าคุณฉ้อโกงเขาเดี๋ยวเขาฟ้องก็ค่อยไปสู้เอาครับค่อยไปสู้เอาแต่ต้องทำให้เนียนๆอ่ะต้องมีข้อมูลต้องมีตุ๊กตาต้องมีอะไรต้องเขียน story ให้ดีอะครับต้องเขียน story ให้ดี คุณ1515สิริบอกว่ามีสินเชื่อ OD เงินกู้บัตรเครดิตปรับโครงสร้างแล้วจ่ายช้าทุกเดือน10 20 25 วันไม่ถึง30 วันจะโดนขายหนี้ไหมครับโอ้ กสิกรครับขอบคุณครับตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้ครับว่าจะโดนขายหรือเปล่าบางคนเป็นหนี้บ้านปกติเป็นหนี้บัตรเสียเขายังขายเลยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าการขายหนี้เนี่ยนะผมกำลังคิดว่าผมจะทำคลิปนี้ดีเปล่า คือการขายหนี้ต้องบอกว่าถึงคุณจะเป็นหนี้ปกติเขาก็ขายได้นะครับคุณเป็นหนี้ปกติเขาก็ขายได้นะเพราะว่าถ้าคุณเป็นหนี้ปกติสมมุตินะครับคุณเป็นหนี้ปกติกับธนาคารกสิกรไทย คุณต้องผ่อนเดือนละ10,000คุณผ่อนผ่อนผ่อนทุกเดือนตรงทุกเดือนเลย นะ แล้วอยู่ดีกสิกรไทยขายหนี้ไป JK คุณโวยวายเฮ้ยคุณขายได้ไงผมเป็นหนี้ปกติคุณนู่นนี่มันขายได้ครับมันขายได้จริงๆแต่ว่า พอเราโดนขายหนี้ไป JK แล้วเนี่ยคุณก็ต้องผ่อนให้เป็นปกติเหมือนเดิม JK มันก็จะมายกเลิกเงื่อนไขการผ่อนของเราไม่ได้นะ JK จะยกเลิกเงื่อนไขการผ่อนของเราไม่ได้เพราะถือว่าเราเป็นผ่อนตามเงื่อนไขเดิมนะพูดง่ายคือก็แค่เปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ไปเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราผ่อนกับกสิกรไม่ปกติถือว่าผิดสัญญาแล้วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาขายได้คุณก็ต้องไปคุยเงื่อนไขใหม่เลยนะครับกับเจ้าหนี้ใหม่เลยนะครับแต่อย่างของคุณ1515สิริเนี่ยถือว่ายังไม่ผิดสัญญาหรอกครับจ่ายช้าแต่มันไม่เกินเขาเรียกว่าไงไม่เกิน90วันน่ะยังไม่เป็นหนี้เสียครับยังเป็นหนี้ที่ เป็นหนี้ปกติแต่จ่ายไม่ตรงเท่านั้นเองนะยังเป็นหนี้ปกติที่จ่ายไม่ตรงแต่ถามว่าจะขายไหมตอบไม่ได้นะครับว่าจะขายไม่ขายเป็นกำลังใจให้ว่าไม่ขายละกันจะได้ไม่เครียดนะครับโอเคนะครับไม่มีคำถามแล้วนะผมไปละสวัสดีครับ